สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนนะเข้าสู่รายการเชฟบุ๊ค
กุ๊กเฟี๊ยต
เย้ ทุกวันเสาร์เวลา สิบเอ็ดโมงทาง Green Channel ค่ะ
และเราสองคนก็จะมาทำอาหารอร่อยอร่อยให้คุณผู้ชมได้ชมกันและเอาไปมัดใจแขกรับเชิญสุดแซ่บของเรา
และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะเราสองคนบอกเลยนะคะว่าแขกรับเชิญแต่ละสัปดาห์ของเราเนี่ยไม่ธรรมดาเหมือนสัปดาห์นี้นะคะพูดได้คำเดียวเลยว่าพลังแรงเวอร์
เออ
น้องเห็นเขาคนเดียวน้องมีคำพูดอยากจะบอกเขาคำหนึ่งอ่ะ
ว่า
หิว
พี่มีคำที่อยากจะบอกคำกันสองคำ
ว่า
เจริญพันธุ์
คำพูดดีๆวันวันนี้เด็กดูเพียบเลยอ่ะ
เขาเติบโตหมอบแบบกำยำรุ่นใหญ่แล้ว
และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะโอ้โหพี่น้องพูดเลยนะว่าเกิดเจอเขานะเขาเอวดีมากเลยนะ
โอ้โหลีลาอย่างนี้เลยนะโอ้ไม่ธรรมดานะเพราะฉะนั้นเราไปเจอกันก่อนช่วงแรกในช่วงนี้กับแขกคู่ครัว
อย่างนี้เลยนะเอ อ
ช่วงแขกคู่ครัว แขกคู่ครัวของเราในวันนี้เป็นหนุ่มมากความสามารถไม่ว่าจะเป็นการแสดงที่เล่นละครเรื่องไหนก็ทำเอาสาวๆกรี๊ดกันทั้งบ้านทั้งเมืองหรือจะเป็นเสียงร้องของเขาที่มาพร้อมกับลีลาเต้นสเต็ปเท้าไฟที่ทำให้สาวๆหลายคนหลงรักเลยทีเดียวนั่นก็คือรอน ภัทรภณ โตอุ่นนั่นเอง
สวัสดีครับ ผมรอน ภัทรภณ โตอุ่นนะครับ รอนเอฟ่านะครับ วันนี้นะครับเชฟบุ๊คกุ๊กเฟียสครับเขาเชิญผมนะให้มาทานอาหารนะฮะแต่ผมไม่รู้ว่าอาหารที่ให้ผมทานเนี่ยจะทานได้หรือเปล่านะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยไปชิมดูนะครับผมว่าทั้งเชฟบุ๊คแล้วก็กุ๊กเฟียสเนี่ยเขาจะทำอาหารได้รสชาติดีขนาดไหนครับผมไปเลยครับ
และเราก็ได้เห็นภาพ วี ที อาร์ เรียบร้อยแล้วส่วนตอนนี้เราก็มาเจอตัวจริงกับรอน เอ เอฟ จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
โอ้โห
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
รอนสวัสดีจ้ารอนสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
รอนดีจังเลยอ่ะพี่เฟียพี่เป็นเป็นผู้ใหญ่นะคะหนูเป็นเด็กพี่นำหนีได้ยังไงอ่ะ
เราเอ็นดูเด็กไงเราเชียร์เขาตั้งแต่ตอนที่เขาอยู่ในบ้าน เอ เอฟ เราก็แบบส่งเอส
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอ็ม เอส อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เลย
พี่รู้ไหมว่าน้องนอนไม่หลับเลยนะ
ทำไม
นะครับ
เขาเปิดทีวี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงดูแต่นอนอย่างเดียวพอคนอื่นเดินมาใช่ไหมเราก็กินข้าวกินข้าว
อีนี่ ไม่ลงทุนบาทเดียวก็ไม่กระเด็นไม่เคยส่ง
ตลอดเลย
เอส เอ็ม เอส เลย
น้องพูดเลยว่าตอนนั้นทำไมน้องเป็นติ่งของรอนเลยค่ะพูดเลยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แนะนำตัวเองแบบเต็มๆชื่อนามสกุลหน่อยสิอะไรยังไง
ได้ครับ ครับสวัสดีครับผมรอน ภัทรภณ โตอุ่นครับผมแน่
เอาย
อยากจะใช้คุณโตอุ่นบ้างจังเลยจะได้อบอุ่นนะคะ
ได้น้องสาวเขายังว่างอยู่
เอาสิคะคุณนะคะ
มีคนถามว่าตกลงเนี่ยหน้าตารู้สึกว่ามีพัฒนาการดีขึ้นดีขึ้น
ครับ อืม
รอนไปทำอะไรกับหน้ามาหรือ
อ่า
เออไปศัลยกรรมมาหรือเปล่าเพราะเดี๋ยวนี้ดาราพอเวลาทำศัลยกรรมแล้วไม่ชอบบอก
เปล่า เออ
อ่าครับ
เอารูปมาสิเอารูปมา
เอาเรื่องมาเลยครับอันนี้อันนี้มหกครับม
ไก่
ม
หก
หก
ใช่ครับ
รูปต่อไป
เข้าบ้านเอเอ
อ่าอันนี้รู้สึกจะเป็นวีควีคที่วีคที่สองครับ
คุณแม่
แม่แค่
คุณแม่ขา
รูปนี้แม่ขอเองแล้วกัน
โอ๊ยโอ๊ยแขกรับเชิญอยู่ตรงนี้ไม่ได้
นี่ตอนนี้อายุประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ไม่คือ สิบเก้ายี่สิบครับออกมาประมาณปีกับสองปีครับอ่า
คุณแม่เฟียสขาคุณแม่เฟียสฟาร่า
อะไร
ไม่ธรรมดาค่ะ
อ่า
โอ้
อ๋อ
ยเฮ้ยทำไมถึงกันนะ
นี่แซวแซวผมผมเขินนะ
เล่นละครทำไมต้องเอาลูกเกดแปะข้างหน้าด้วย
โอ๊ยไม่ใช่นมเขานม
ไม่ใช่ลูกเกดครับ
อ๋อ
เขา
อ๋อนมเขาเหรอ
ต้องพูดเลยว่าอันเนี้ยล่ำมากเลยดูแบบดูมีไหล่
ใช่ครับ
มีอก
เขาบังคับเลยหรือเปล่าว่าเล่นละครต้องไป
ครับ
work out อะไรอย่างนี้
อันนี้เป็นละครเรื่องล่าสุดครับที่เพิ่งจบลงไปเรื่องสาบพระเพ็งครับเป็นนักรบในในยุคโบราณก็เลยแบบว่าต้อง
ก็ต้องหุ่นล่ำๆอย่างเงี้ยหรอ
ต้องมีหุ่น
ต้องใส่ต้องใส่เสื้อผ้าที่อาจจะน้อยชิ้นหน่อย
นี่มีรูปล่าสุดกับซิงเกิลล่าสุดของเขาอูแม่เจ้า หุ่นดีหน้าดีนี่มันหล่อขึ้นเลยนะคุณรอนคุณไปทำอะไรกับศัลยกรรมใบหน้าหรือเปล่าทำไมหน้าคุณได้รูปหล่อขนาดนี้นะดูหุ่นสิคะเป๊ะอย่างนี้คุณต้องเล่านะคะ
ครับผม ครับ ได้เลยครับผมนะคนถามเยอะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าผมไม่ได้ผ่าตัดศัลยกรรมเลยครับเพราะว่าคืออย่างช่วงหลังผมทำงานด้านการแสดงมากขึ้น
อืม
อืม
เราก็ดูแลตัวเองเดี๋ยวนี้มันมีเรื่องของทรีทเมนต์
ใช่
หรือบางครั้งการแต่งหน้าครับ
อืม
หายข้อสงสัยแล้ว
ดูแลตัวเองมากขึ้นครับ
ว่าไม่ได้ทำศัลยกรรมไม่ได้บินไปเกาหลีไปทุบหน้าเหมือนคนนู้นคนนี้เขา
ใช่ครับ ใช่เพราะว่าคนที่ติดตามเนี่ยจะรู้ว่าคือทำงานทุกวันเลยครับ
คุณจะไปยังไง
เออ
ทำงาน
ใช่
อะเนาะ
ตลอดใช่
ไหม
นี่ดีนี่รออยู่กับพี่ได้เนี่ยนะพอพี่แอนตี้ศัลยกรรมพี่กลัวมากพี่เฮ้ย
ทำไมครับผม อ่า
ใช่
กว่ากลัว
พิสูจน์ความจริงจ้ะ
ครับ
อะไรจ๊ะ นี่นะทุกคนนี่
เออ
ได
อะไรอ่ะ
้ ไปเกาหลีไหว้พระ
ได้ใช่ไหม ไปไหว้พระใช่ไหมครับ
วัดวาวูจงซาน
อ๋อไปทำ
ไม่ได้ไปทำอะไรนะคะคนชอบคิดมากที่ชอบอ่านหนังสือธรรมะเนี่ยเราอะนะตอนเห็นรอนครั้งแรกตอนอายุสิบแปดนะครับคุณผู้ชมค่ะก็จะมีตัวเล็กเด็กน้อยพอโตขึ้น่มาสัดส่วนต่างๆก็เริ่มโอ้ยตายแล้วดูตัวใหญ่
ใช วันนี้ทุกคนโดยเฉพาะคุณผู้ชมทางบ้านน่ะเลยอยากให้พวกเราเป็นตัวแทนเราก็ไม่อยากทำหรอก
จริงๆ
ครับ
ให้
พี่พูดเลยนะมันเป็นงาน
มาแล้วมาแล้วมานี่
ครับไม่ต้อง
ทำอะไรครับ
เราอยากจะดู
วันนี้พี่มี
การเจริญเติบโต
พี่ก็ต้องวัดสัดส่วนหน่อยว่า
ของน้อง
อ่
ว่าส่วนแต่
น้อย
า
ละส่วนของเราเนี่ยมันขยายใหญ่ขึ้นขนาดไหนเออ
เอาเป็นว่าวันนี้เรากับว่าเราจะมาตัดเสื้อผ้าให้กับรอนกันแล้ว
ครับ
เออ
อ่
กันเอ
เออเออ
า
อ
ได้ครับเชิญเลยครับ
หน้าอกนะคะ
ต้องต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้เออ
ต้องงี้ครับอย่างเงี้ยครับ
เออ ต้องวัดให้ดีๆ
โคตรเปลืองตัวละรอนนึกในใจ
เออ
ได้ครับผม
หน้าอกนะคะ
เท่าไหร่ครับ
สิบ
เธอวัดผิดมานี่
อ่า
แล้วยังไงอะ
นะครับ
เวลาวัดหน้าอกเนี่ย
ครับผม
เออ
เขาให้วัดระดับเดียวกับราวนมยู
อ่า
โอ้ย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 
หน้า สามสิบหกนะ
อ่
สามสิบ
คะ
าครับ
หกเออ
เออเสร็จแล้วก็ต้องวัดเออบาหลังบาหลังหันหลัง
สามสิบหกนะครับ
ฮาลาหลังฮา
หันหลัง
ยังไงครับหันหลังครับหันหลังนะฮะ
หลัง ฮาหลัง
เออหันหลัง
อ่าครับผมเอาเลยครับ
นี่
หาอะไรอ่ะ
เอ้า
หลังอยู่หลังอยู่นี่วัดยี่สิบ
ผมหันหลังครับ
หลังนี่อนุวัดบาหลังหน่อย
ไม่รู้เรื่องเลย
นะครับ
วัดบาหลังหาอะไรอ่ะอะไรอ่ะเอาไม่อย่างนั้นไม่ได้เหรอบาหลังยี่สิบบาหลังยี่สิบหันหน้ามาได
อีต้อง เออ
อ่าหันห้น้าได้นะครับผม
ก็ต้องวัดตั้งแต่ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เออ
ทำงี้นะโอเคทำงี้
ก็ต้องวัดตั้งแต่นี่ตรงนี้
เออ
เขาเรียกว่าช่วงแขนใช่ไหมครับ
แขน
ช่วงแขนอย่างนี้
นี่เขาว่าอย่างนี้เออ เธอ
เขาวัดอย่างนี้ปะวะ เอาอย่างนี้อย่างนี้
คล้ายๆอย่างนั้นคล้ายๆอย่างนั้น
วัดอย่างนี้เออ
แต่ถ้าเป็นพี่พี่ใช้ปากกดใส่
ไหนดูซิ ยี่สิบหก
โอ้โห
อ่า
ยี่สิบห ก
นี่ขอดูกล้ามแขนแบบนี้
ได้ครับ
เออเขาจะวัด
เออเออ
อ่า
ยังไงนะยังไงอ่ะ
พี่จะวัดให้
อันนี้อะไรอ่ะกล้ามกล้าม
อ่า
สามสิบแปดเซนเธอหรือว่าสิบห้านิ้วโอ
อ่า
ไปแล้วเอาผ้าสามสีมาผูกเลยนะ
้
ทำไมครับผม
เออ
สิบห้านิ้วไม่ธรรมดานะเว้ย
มีคนอะไรนะส่งข้อความมาบอกว่า
อะไรครับ
วัดเป้า
วัดเป้าเหรอครับ
นี่นี่เธอเธอจ๋าเธอทำหรือฉันทำไม่ไหวจริงๆ
อ๋อ
ห้าสิบ
ผมต้องรู้แค่ยืนกันใช่ไหมวัดเป้า
นี่นี่ดูเขาวัดเป้าสิ
อ่ะเขาจับเธอจับเส้นเธอจับเส้นเธอจับเส้น
อ่ะจับจับจับไปครับ วัดเป้าอ๋อ ไม่ไม่แต่ว่าแต่เวลาตัดตัดเวลาเขาตัดเสื้อผ้าเขาต้องวัดใช่ไหมครับ
เข็มขัดเข็มขัด
เขาต้องวานเขาต้องวาน
เข็มขัด อุยแต่ละ
ไหนสิเออ
เธอหันข้างดีกว่า
พี่เอาจับดีๆสิเออ นี่นะจับจับจับเออ
อ่ะ แล้วดูนี่สินูนเชียว
นี่เธอเด็กดูนี่มันเด็ก
เอาวันนี้มันเด็กนะ
เออพี่เฟียเอาเร็วๆสิใจคอไม่ค่อยดีเลยนะ
ยี่สิบสามครึ่ง
อ่า
อยากรู้จังเลยว่าถ้าตัดเลยไปบางส่วนจะเหลือเท่าไหร่
ถ้าเป็น นี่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 เออดมหน่อย
โอ๊ย โอ๊ย
เอามาเนี่ย
อะไรอ่ะ
จะเอากลับบ้าน ถ้าไม่เราจะบอกว่าตอนนี้รอนโตเต็มตัวแล้ว
เออ
ครับ
เป็นนักแสดงเต็มตัวเป็นศิลปินเต็มตัวตอน
อืม
ครับผม
นี้ทำอะไรก็สาวๆก็กรี๊ดไปหมดนั่นแหละ
อืม
นี่เห็นไหมขนาดเราแค่วัดคุณแค่นี้กรี๊ดกันทั้ง production เลย
เออ อืม เรามาถามถึงเรื่องการกินอาหารการกินของรอนดีกว่านี่ขอถามเลยนะจ๊ะรอนจ๋าชอบกินอาหารแบบไหน
ได้ครับ ครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมผมเป็นคนทานอาหารง่ายมากครับเพราะว่าเป็นคนกินเก่ง
เออ อืม อืม
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเป็นเมนูแล้วก็เป็นเขาเรียกว่า ตัววัสดุหลักที่ผมรู้สึกว่าผมชอบผมชอบทานเนี่ย
อืมอืมอืม
ไก่ครับ
ไก่
ไก
เพราะว่าเพ่ราะว่าไก่เนี่ยให้โปรตีนครับแล้วก็ย่อยง่ายที่สำคัญเนี่ยเขาเรียกว่าแคลอรี่เนี่ยมันต่ำด้วยไม่ได้สูงมากแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ออกกำลังกายอย่างผม
อืม นี้
ก็จะกินแทบทุกวันเลยครับ
ไก่สไตล์ไหนคือเป็นอาหารไทยอาหารจีน
อืม
ฝรั่งหรืออะไรยังไง
รสชาติอะรสชาติชอบรสชาติแบบไหนสไตล์ไหน
เออ
ถ้าถามว่าอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกสำหรับผมนะครับอาหารไทย
เอ
โอ
นะเพราะว่าเป็นเป็
อ
้
นรสชาติที่ครบรสครับแล้วก็ผมเป็นคนทานอาหารที่รสจัดหน่อยแต่ว่าอาจจะอาจจะไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่ครับจะไม่เน้นเค็มแต่ว่าเป็นคนทานรสจัดได้
อืม อืมอืมอืม อ๋อ
ชอบรส
ครับ
เออ
จัดใช่ไหม
ใช่ครับ
เผ็ดได้ไหม
ชอบรสจัด
เผ็ดได้ครับเผ็ดได้
เผ็ดได้เออเออ
จดไว้ก่อนชอบรสจัด
ชอบไก
ไม่ชอบเค็
่
ใช่
มชอบ
เออ
ครับ
ไก่
อ่
เออ และอาหารที่ไม่ชอบกินมีอะไรบ้าง
อาหารที่ไม่ชอบกินใช่ไหมครับไม่มีเลยครับ
อืม แต่ว่าเป็นคนชอบกินกินกินง่ายเลย
รอนเป็นคนกิน
กินง่ายกินง่าย
ง่าย
ง่ายอยู่ง่าย
ผมกินง่ายครับ
เอ
เรียงง่ายจังเลยเนาะทำอะไรทานก็ทานได้อ่ะ
อ
ทานทานง่ายครับ
แล้วปกติทำอาหารทานเองเปล่า
ปกติอ่าเป็นคนที่อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ของผมเลยครับ
อ่า
ชอบทานครับไม่ชอบทำอาหารแล้วก็ไม่ชอบล้างด้วย
ดี
<laughs> อยู่กับใครไม่ได้
นี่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 รอนชอบทานพี่ชอบทำส่วนให้ป้าเขาชอบล้างค่ะ
ครับ ครับ โอเค
พี่ไม่ชอบล้างมีอย่างเดียวที่พี่ชอบล้าง
ฮะ ตู้เย็น
อะไร
ไม่ใช่ พี่ชอบล้างนะ
อ่า
เพราะฉะนั้นวันนี้ตามโจทย์ของเรารายการเราจะต้องทำอาหารมาให้แขกรับเชิญของเราเป็นคนตัดสินว่าจานของใครเด็ดกว่ากันระหว่างเชฟบุ๊กกับกุ๊กเฟี๊ยต
ครับ
พิธีกรทั้งสองคนจะต้องทำอาหารให้แขกรับเชิญรับประทานคนละหนึ่งเมนู จากนั้นแขกรับเชิญจะตัดสินใจเลือกเมนูที่ตัวเองชอบมากที่สุด โดยที่ไม่รู้ว่าในแต่ละเมนูพิธีกรคนไหนเป็นคนทำเมนูที่ไม่ถูกแขกรับเชิญเลือก จะถือว่าพิธีกรที่เป็นคนทำแพ้ และพิธีกรคนนั้นจะต้องถูกทำโทษ
ได้เลยครับ
เพราะฉะนั้นเราเปิดตัววัตถุดิบหน่อยไหม
คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวัตถุดิบหลักที่เชฟบุ๊กและกุ๊กเฟี๊ยตจะต้องทำให้รอนกินนั้นคืออะไร
หนึ่งสองสามเปิด
และวัตถุดิบหลักของเราในวันนี้ก็คือ ไก่นั่นเองครับคุณผู้ชม เนื้อไก่ถือเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญอย่างหนึ่ง เพราะมีโปรตีนที่สูง แต่แคลอรี่ต่ำ แถมยังย่อยง่าย ทานแล้วไม่ท้องอืด ที่สำคัญยังช่วยบำรุงกล้ามเนื้อได้ดีอีกด้วย
เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราสองคนไปตลาดกันดีกว่าไหมบุ๊ก
ก่อนไปตลาดพี่ก็อยากจะขอกำลังใจจากรอนหน่อย
เออต้องให้ผมกำลังใจใช่ไหมครับ
เพราะว่าเกิดสมมติว่าพี่ไม่มีกำลังใจนะพี่จะทำงานไม่ได้เลย
ได้ครับเอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวรอส่งกำลังใจให้แล้วกันนะฮะขอให้เจอวัตถุดิบที่ผมอยากทานแล้วกันนะครับสู้ๆนะครับ
ได้ค่ะ เย้
ครับ
เออแค่นี้นั่งเลยนั่งเลยไม่ต้องไปไหนเออไปไปสิไปไป
นั่งเลยครับนั่งเลยครับ
อย่าเพิ่ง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 
อ่ะ
พี่รู้สึกว่า
ทำไม
พี่รู้สึกอ่อนแออยากได้กำลังใจ
อ่ะน้องทีมงานขอยาหอมให้หน่อยค่ะจะได้หายมีกำลังใจ
อ๋อ เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเขาจะหาผมไม่ยุติธรรมนะครับ
เออ
สู้ๆนะครับผมนะครับ
เออ
นี่เธอกอดแน่นไปแล้วนะคะพี่เฟีย ไปไป
เฮ้ยแกไม่ออกว่ะ
ไปไปสิ
ตอนนี้ทั้งบุ๊คโกะและเฟี๊ยตก็รู้แล้วครับว่ารอนชอบและไม่ชอบทานอาหารอะไรกันบ้าง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าช่วงหน้าทั้งสองคนจะเลือกทำเมนูอะไร ให้หนุ่มรอนกิน กับช่วงออกครัวทัวร์ตลาด
ไว้แล้วจักรยาน ไป ไปว่างุนงี้เลยนะ ลดหน่อยเดี๋ยวป้าลดเหลือเท่าไหร่จ้ะป้า
เจ็ดสิบแปดบาทลดให้สองบาท
ไปห้าบาทเลยค่ะว้ายเจนิดลดราคาให้เราจากยี่สิบบาทเป็นสิบห้าบาทตบมือค่ะ เธอชื่ออะไรชื่ออะไร หมอกครับ คุณคุณหมอกนี่นี่ชื่อก้อนเมฆนะ